ขออนุญาตครับผู้กอง
ว่าไงจ๊ะ
ผมเห็นว่าไอ้ขอทานนั่นไม่มีพิษภัยอะไร ก็เลยปล่อยมันไปครับ แต่มาทิ้งสมุดเล่มนี้ไว้ให้ผมครับ
นายจะรวยจ่ายเงินต้นสองหมื่นบาท ดอกเบี้ยสี่พันบาทครบ นางหวานตา ค้างเงินต้นห้าพัน ดอกยังไม่คิด นี่มันสมุดรายชื่อลูกหนี้นี่จ้ะ
ใช่เลยครับ ร้อยละยี่สิบด้วย นอกระบบแง่แง่โหดจริงๆ
แต่ดูเหมือนมันจะถูกฉีกหายไปบางหน้านะ ว่าแต่ไอ้ขอทานนั่นมันเอาสมุดเล่มนี้มาจากไหนกัน
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ มันเดินเร็วมาก ว่าจะไปถาม มันก็หายไปแล้วครับ
อ้อย อีอ้อย เอ็งรู้หรือยังวะ ผัวเอ็งน่ะ มันตายแล้ว อ้าว จ่า
เออ ข้าเอง คดีเก่าเอง ยังไม่ชำระความเลยนะ
โธ่จ่า เรื่องมันก็แล้วไปแล้วน่ะ แค่เล่นไพ่เอง
จ้ะ นี่ใครอะรู้จักกันเหรอ
อ๋อ สายเก่าผมเองครับผู้กอง
คุณรู้จักกับผู้ตายด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ รู้จัก มันเป็นน้องเขยฉันเอง
งั้นคุณช่วยเล่าข้อมูลเกี่ยวกับผู้ตายให้ฟังได้ไหม ว่าเขาทำงานอะไรที่ไหน แล้วเขาเคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนไหม
มันเป็นยามเฝ้าตลาดตอนกลางคืน ไอ้เรื่องบาดหมางใจน่ะเหรอ มันก็มีบ้างนะกับเสี่ยซ้ง ถึงขนาดเคยถูกขู่ฆ่ากันเลยนะ แต่มันก็นานมาแล้ว
ขู่ฆ่า เขาบาดหมางใจกันเรื่องอะไรอะ
เรื่องเงินค่าจ้าง
แค่เงินค่าจ้างให้เป็นยามเนี่ยนะ
ไม่ใช่ เงินที่ให้มันเป็นพยานในคดีจับแพะต่างหาก
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คุณบอกว่าเงินค่าจ้างให้เป็นพยานในคดีจับแพะ อย่างนั้นเหรอ
อุ๊ย อ้อย พี่ขอโทษ พี่เผลอหลุดปากพูดไป
พอเถอะพี่อิ๋ว ไหนๆก็พูดออกมาแล้ว ถึงมันจะเจ็บใจ แต่เพราะไอ้เสียสงคนเดียวอ่ะ มันนั่นแหละ ที่ทำให้พี่เลิศต้องตายอะ
เรื่องมันเป็นมายังไงเล่าให้ฟังได้ไหม
คือครอบครัวเราอ่ะ มีช่วงหนึ่งที่ขัดสนเงินทอง พี่เลิศก็ต้องไปขอกู้เงินกับเสี่ย
แล้วเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นเสี่ยบอกว่าจะให้เราหนึ่งแสนเพื่อเป็นค่าจ้างให้พี่เลิศอ่ะ ช่วยเป็นพยานเท็จชี้ตัวผู้ต้องหาในคดีจ้างวานฆ่า
งั้นก็แสดงว่าคนร้ายถูกจับไปก็เป็นแพะ แล้วคนที่เป็นคนร้ายตัวจริงเป็นใคร
ก็ไอเสี่ยทรงนั่นแหละค่ะ
ฉันได้ข่าวว่าออกมาแล้ว แล้วก็กลับไปทำงานกับเสี่ยซ้งอีก
ใช่ค่ะ มันชื่อไอ้โชค แฟนฉันน่ะ เคยมีเรื่องกับมันอยู่
อ้าว แล้วเสี่ยสงจะทำอย่างนั้นไปทำไม
อันนี้ฉันก็ไม่รู้ แต่ไอ้เลิกเคยบอกว่า ไอ้โชคเคยยักยอกเงินเสี่ย ที่สำคัญมันยังเป็นคนพกสมุดรายชื่อลูกหนี้ให้เสี่ยด้วยนะ
แสดงว่าต้องเป็นคนที่เสี่ยไว้ใจมากเลยนะ ถึงกล้าพกสมุดรายชื่อลูกหนี้ขนาดนี้
ขออนุญาตครับผู้กอง มีรายงานว่าพบคราบเลือดกับปลอกกระสุนตกอยู่ที่บริเวณตลาดครับ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ผมจะช่วยอย่างเต็มที่แล้วกัน อย่าห่วงเลย นายเลิศจะได้ไม่ตายเปล่าแน่ ไปจ้า
ค่ะ